เยอะแยะเลยไม่แจกเลยเขาบอกมีเยอะแล้วไม่แจกเลย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับเดี๋ยวพามาชมต้นไม้ที่สวยนะครับ มาชมราคามาอัปเดตราคากันนะครับ ที่ตลาดเซฟวันโคราชวันนี้มาชมร้าน tk สวนไม้ด่างนะครับ มีไม้สวยๆมาทางนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมราคากันครับพี่อาจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับพบกับร้านtkสวนไม้ด่างนะครับ ผมเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0838636456 นะครับ มีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดต้นไม้กรีนโซนโคกสูงนะครับ เส้นไปนนทไทยนะครับผม
ครับยังไงก็ฝากไปอุดหนุนด้วยนะครับที่หน้าร้านหรือว่ามาอุดหนุนที่เซฟวันก็ได้นะครับ
ครับ ได้ครับผมจะมาทุก
ค่าส่งครับ
ค่าส่งเริ่มต้นที่ 80 บาทนะครับ แล้วก็อยู่ที่ขนาดกระถางครับผม
ครับผม ครับ ยังไงก็ add ไลน์มาดูเพิ่มเติมได้นะครับ
ครับ add ไลน์มาดูได้ครับ ถามได้ครับ
มาเริ่มจากตัวไหนก่อนดี
เริ่มจากเอา
แคคตัสเหรอครับพี่
ครับ basic เลยครับแคคตัสเราเลย ก็จะเป็น ประเภทเนี้ยเหมือนเดิมนะครับว่าเราจะมีหลายอย่างอยู่
มีที่ร้านอีกนะครับเนี่ย
มีที่ร้านอยู่เยอะครับ อันนี้เรามาได้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ
อันนี้มารถเล็ก
ก็จะเป็น20 บาทสามกระถาง50รวมได้ครับ <coughs> อยากได้ตัวไหนก็ทักได้นะครับ ยิมโน
แล้วจากสี่เป็นหก
ยิมโนจากที่เราเคยมา3ถาด4ถาดตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้แล้วครับ เพราะว่าลูกค้า
โอ้ขายดีมาก
ไปเกือบหมดแล้วครับ
อันนี้หนามกระดาษนะครับ อันนี้เป็นยิมโนด่างนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็น ตัวนี้ก็สวยนะ
ครับ
อันนี้สวยมาก
พวก ซามาพารูเม็กซิโกอะไรแบบนี้
เหมือนพวกทองนะครับเนี่ย
แต่ว่าไอ้เม็กซิโกไอ้ที่มันเป็นกินใบน่ะ
ครับ นี่ก็เป็นตระกูลไม้อวบน้ำนะครับ
ใช่เป็นไม้อบน้ำ
กำลังสะสม
อันนี้ก็จะเป็น
เมทิก
เม็ดพริก
เนี่ยครับก็จะเป็น
เม็ดพริกมีเยอะอยู่ครับ
ดอกแบบนี้นะครับ
ครับ จะมีจานบินด้วยใช่
อันนี้จานบินครับ
ที่ร้านมีเยอะนะครับถ้าใครสนใจก็ไปที่ร้าน อันนี้ส้มจี๊ด ส้มจี๊ดด่างนะครับ190 บาท ด่างสวยๆเลยนะครับเหลือ2ต้นแค่นี้ครับมีอยู่5ต้นหมดแล้ว
190 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ190 บาทครับ
ครับ
ฟอร์มใหญ่ๆเลย อันนี้ส่ง
แล้วก็
ไม่แน่ใจจะส่งได้ไหมเนาะใหญ่มาก
แต่
เป็นด่างเป็นกวักมรกตด่างโบราณนะครับ นี่ครับ
แล้วคนนี้พี่อยู่โรงเรียน
นี่นะครับด่างสวยๆแบบ
ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามา
นี้เลย อันนี้ยอดหลอดใหม่ขึ้น ยอดใหม่ขึ้นนะครับ
ใช่
แล้วก็ ยอดอื่นๆคือด่างทุกใบนะครับ
ครับ
ภาระเขา
ตัก
อันนี้ กวักมรกตจักรพรรดิ
เท่าไหร่
1,500
1,500
1,500รวมส่ง อันนี้รวมส่ง
1,500 บาทรวมส่งพวกมรกตด่างจักรพรรดินะครับ
นี่ครับ
หนักไหมพี่
<laughs> นิดนึง
ได้อยู่เคยส่งไซส์นี้เคยส่งเป็นตะกร้า
ต้อง ก็เอาหินออกก็ได้ครับ
ส่งตะกร้า
ขอลูกค้าเอาหินออกเพราะน้ำหนักมันเยอะนะครับ
ใช่
เพราะว่าถ้าส่งขออนุญาตเอาหินออก
ครับ
สวยครับฟอร์มใหญ่
1,500 บาท กวักจักรพรรดิด่างนะครับ
ด่างทุกใบครับ
ด่างทุกใบแล้วก็เป็นฟอร์มกอแบบนี้นะครับ
ครับ
เอาไปถึงตั้งโชว์สวยๆได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปครับเป็น
เป็น
ไม้เล็กๆนะครับ
ไม้เล็กๆนะครับ ก็จะมี เริ่มจาก ห่อซับด่างนะครับ ห่อซับด่างกระถาง60 บาทนะครับสองกระถาง100ไปเลยนะครับอยู่ในกระถางเซรามิกนะครับ นี่นะครับ ลายสวยงามเลยนะครับ กระถางละ60 บาทนะครับ แล้วก็จะมีปะการังนะครับ ปะการัง60 บาทเหมือนกันนะครับอยู่ในกระถางสวยงาม ก็จะเป็นประเภทแก้วแคะนะครับแก้วแคะญี่ปุ่นนะครับ150 บาทนะครับในกระถางสวยเลยนะครับมีตุ๊กตาแถมไม่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเฟิร์นนะครับเฟิร์นตัวจริงนะครับไม่ใช่
มอส
มอส
มอส เป็นมอสจริงนะครับ
มอสสด สอบถามได้นะ
150 บาทนะครับ
สอบถามได้นะคะสนใจต้นไหนคะ
ใส่สวยๆเลยนะครับ
แล้วไซส์อย่างนี้แหละครับ
เท่า อันนี้ก็150ใช่ไหม
มีบ้านด้วยครับพี่
อ๋ออันนั้น แล้วก็นี่อันนี้150 แต่อันนี้หินน่ะ 199
ใช่เนี่ย 150 แต่นู่นน่ะ 199มันมีหลายไซส์
อ๋อ
เนี่ยตรงนี้จะเป็น199นะครับ เป็น มีหิน มีบ้านนะครับ
แล้วก็บันไดเศรษฐีนะ
บันไดเศรษฐีก็35 3ต้น100ไปเลยครับ อยู่ในกระถางน่ารักน่ารักนะครับ นี่นะครับ อันเนี้ยเป็นไม้มงคลนะครับไว้ในบ้านได้แล้วก็ เวลาเขาโตสูงมาเนี่ยเราตัดชำใหม่ได้นะครับแต่ยอแต่
แก้พิษตะขาบได้
แล้วอันเนี้ยมันแก้
ยางเขา
ยางเขานะครับแก้พิษตะขาบเวลาโดนตะขาบกัดเนี่ยเอาตัวเนี้ยยางเอาไปทาได้นะครับ บางคนก็เรียกว่าอะไรนะ
บ้านตะขาบ
ว่านตะขาบใช่
ครับ
สวยนะครับบันไดเศรษฐีนะครับ แล้วก็จะมีไหลขาวนะครับ60 บาทในกระถางสวยงามนะครับนี่ไหลขาว ในกระถาง
เงินไหลมาด่างขาวนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือสั้นหลายอะไรเขา
อันนี้พิงสเปซนะครับ60 บาทนะครับ
อันนี้เหมือนคล้ายๆอีกตัวหนึ่งเลยพี่เหมือนไม่ใช่พิงสเปซ ไม่ใช่ ไม่ใช่พิงสเปซครับแต่ว่าผมจำชื่อไม่ได้แต่นี้แพงเหมือนกันนะแต่ก่อน
ใช่
ตอนนี้เหลือ60 บาทนะครับ
60 บาทครับผม
ครับ แล้วก็มิวคอนฟิตินะครับ
ครับอันนี้มิ้วนะครับนี่ก็60 บาทกันนะครับ ในกระถางสวยงามนะครับ กระถางนี้เราเจาะรูแล้วนะครับ น้ำต้องระบายออกได้นะครับ แล้วก็เสน่ห์จันทร์ประกายดาว80 บาทครับ ทำให้ดูนะครับ นี่นะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาว80 บาทนะครับ ต้นนี้บางคนเขาคิดว่าจะเป็นบุษราคัมแต่ไม่ใช่นะครับ ด่าง นี่
80 บาทราคาดีครับ
80 บาทครับ ก็จะมีอีพีใบพาย150นะครับ ใบพาย150ด่างสวยๆเลย เอาข้ามมาเฮงอันนี้มหาเฮงนะครับ150เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ลำซำต้นเล็กนะครับต้น100นะครับต้น100นะครับ แล้วก็ไหล ซานาดูนะครับอันนี้เป็นซานาดูแคะนะครับ กอใหญ่นะครับ150 บาทเลยครับไอ้ 250นะครับ
ถือว่าถูก 250 บาทถือว่าถูกมากนะครับเพราะว่า
ครับ
คือกอใหญ่มากนะครับ
กอใหญ่นะครับเหลือไม่เยอะแล้วครับ เป็นไม้พุ่มนะครับ
ราคาดีมาก
มี5กระถางเหลือแค่2กระถางสุดท้ายนี้แล้วค่ะ
เหลือ2กระถางแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ครับ
คือฟอร์มกอนะครับ
ครับ
ต่อไปครับ
ก็จะเป็น
เงินเลยมาด่างขาว
เงินอะไรมาด่างขาวจะเป็นกระถาง20 บาทนะครับพวกนี้ยังไม่ได้ใส่กระถางสวยงามนะครับ
ด่างเหลืองงิ้วนะครับ
ครับ มี ครับหลายอย่างเลยครับ นี่ครับ
ไทคัลเลอร์มีต้น
ไตคัลเลอร์ไตคัลเลอร์มีต้นหนึ่งนะครับ
นี่นะ
ใช่ครับ
ครับ วันนี้เราก็เอามาไม่เยอะนะครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ตุ๊กตาตกแต่งสวนนะครับ20 บาทนะครับ
20 บาทนะครับ
เห็ด20 บาทกบเต่า เสือ นะครับนกฮูก20 บาทหมดเลยครับ แล้วก็ทางดินเผาตุ๊กตาแค่นี่จะร้อยไม่ใช่69 บาทครับ อันนี้ก็69 บาทเหมือนกันครับ
อย่างนี้แล้วครับ
อันนี้ชุดหนึ่ง ตัก
อันกลมๆอ่ะชุดละ35แต่อันเนี้ยไซส์เล็กเนี่ยชุดละอันนั้นอ่ะ 35
อันนี้ 35ครับ
35 3กระถาง100
35 3กระถาง100นะครับ
25
อันนี้ 25
อันนี้ก็อันนี้25 มีจานรองด้วยนะครับ
จะมีจานรอง
นี่นะครับ
ครับ25 บาทนะครับ ก็จะ
แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะครับพี่ที่เป็น
อันนี้
นะฮะ
ก็69ครับ
69นะครับ
69งานเห็นมีงานด่านเกวียนนะครับ แล้วก็มี
แล้วก็มีสตาร์ซันจ
ปุ๋ยใช่มีซาเกิลจีมีออสโมโคสเร่งต้นเร่งดอกเร่งใบนะครับ
ี
มี เพี้ยไม่ใช่อะไรนะ ยาฆ่าหอยทากนะครับ
ยาฆ่าหอยทากก็มีนะครับ50
ใช่
บาทนะครับ
50 บาทครับ มีปุ๋ยกุหลาบ
แล้วก็มีปุ๋ยกุหลาบตัวนี
ปุ๋ยกุหลาบ้ ครับ
50 บาทแล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอก็30 บาทครึ่งกิโล
30บาทครับครึ่งกิโล
เป็นกิโลก็มีนะครับ
ครับ แล้วก็จะมีดินแคคตัสนะครับมีปุ๋ยบัวดินแคคตัส
ครับ
มีหินมีวัสดุปลูกเยอะครับที่ร้าน
หลายอย่าง
พีนมอสเพอร์ไลท์
ครับ
ขาวมากเลย
อ๋อเออขาวสวยเนาะพี่เห็น
เป็นหินปากช่อง
หินจะปากช่องนะครับหินเนี่ย
ที่เราเอามาเป็นหินอ่อนทราย
มาซื้อที่ร้านพี่ตั๊กได้นะครับไปจัดสวนที่บ้านนะครับ
ใช่ครับแล้วก็สนหอมครับสนไรยุงนะ35 3ต้นร้อยนะครับลืมไป อันนี้มันอะไรนะตัก
องศา
หงสาเท่าไหร่
ครับ มันแต่มันคล้ายๆหงสาก็เลยเรียกหงสา
เศรษฐีวินสันด่าง
พินสันด่างอ๋อนี่ไงครับ น่าจะเป็นลูกผสมครับ ครับเป็นลูกผสม เท่าไหร่ครับ ด่างน้อยแต่ด่างนะ
เท่าไหร่200
200 บาทนะครับผม แล้วก็มีกระถางมี
มีอุปกรณ์ปลูกนะครับกระถางมีหมดนะครับ
อุปกรณ์ปลูก นะครับ
ครับ
หลากหลายนะครับชนิดให้เลือกไปดูที่ร้านได้หรือว่า
ครับ ครับ
มีเยอะกว่านี้บ้านแมวก็มีแต่ว่าเอาไว้ได้
ล่าสุดนี่มีอ่างปลานะครับ ลูกค้าก็ซื้อปลาด้วยนะครับเอาปลาไป
<laughs>
ขายปลาด้วยค่ะ
ขายด้วยใช่
มีทั้งอ่างปลาแล้วก็มีปลา
เป็นปลาใช่ครับผม
มีอาหารปลาด้วย
ขายด้วย <laughs>
มีอาหารปลา มีอะไรด้วยครับผม
ครบวงจรนะพี่
ครบวงจรเลยครับ
ครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ตักและพี่อาจมากๆครับ
ครับสามารถติดต่อได้นะครับเบอร์โทร 0838636456 นะครับผม
ครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
add ไลน์คุยได้กันนะครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม